ค่ะไปดูความคืบหน้าอีกหนึ่งคดีที่สำคัญหลายคนก็กำลังติดตามกันอยู่
ครับ โอ้
ในส่วนของแอมไซยาไนด์นั่นเอง
ฮะ ตัวละครใหม่ก็มาอีกแล้วน้อยหน่าคือใคร
ค่ะ น้อยหน่าคือภรรยาน้อยค่ะ
เหรอเมียน้อยนี่นะพูดกันภาษาชาวบ้านครับ
ของ ใช่ค่ะเมียน้อยเลยค่ะของอดีตสามีแอมคือจะบอกว่าอดีตสามีได้ไหมคือจริงๆแล้วจากการให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ในส่วนของตำรวจเนี่ย
ครับ ฮะ
ถึงแม้ว่าจะมีการหย่าร้างกันคือตำรวจเขาใช้คำนี้เลยค่ะ แม้ว่าจะเลิกกันจริงหย่ากันจริงเมื่อประมาณ3ปีที่แล้วแต่ว่าพฤติการก็ยังเป็นสามีภรรยากันอยู่
อืม อ้าวแล้วน้อยหน่าล่ะ
แล้วก็มีตัวละครเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็คือน้อยหน่าที่
แล้วอยู่กันยังไง
คือจริงๆตำรวจบิ๊กโจ๊กนะให้สัมภาษณ์เลยนะคะว่าน้อยหน่าเนี่ยเป็นเมียน้อยค่ะ
ครับ อืม
ของอดีตสามีของแอมนั่นเองที่เป็นตำรวจนั่นแหละค่ะ
อ้าวแล้วเวลาเขาอยู่เพราะว่าแอมเนี่ย
ค่ะ
ก็ไปไปมามา
ค่ะ
แล้วก็มาอยู่บ้านของรองผู้กำกับที่เป็นอดีตสามีด้วย
ค่ะ
แล้วถ้าน้อยหนาก็อยู่ด้วยคือยังไงสามคนอลเวง
คือ ภาพที่เขาเห็นที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขามีการสืบสวนสอบสวนเวลาเขาขับรถกันไปคือคาดว่าน่าจะเป็นการก่อเหตุเนี่ยนะคะ
กับ ฮะ
เวลาเขานั่งรถกันไปขับรถกันไปก็ไปทั้ง3คนนะคะทั้งอดีตสามีที่เป็นตำรวจ
อืม ครับ
แล้วก็มีแอมแล้วก็มีส่วนของน้อยหน่าที่บอกว่าเป็นเมียน้อยนั่นเอง
อ่ะ
งงไหมคะ
ก็ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์แล้วเขาเกี่ยวพันกันเงี้ยอะไรมันก็สามารถเกิดขึ้นได้นะเพราะไม่งั้นน่ะมันไม่ต่อเนื่องกันมาจนถึงตอนนี้ยอดที่เขายืนยันอย่างเป็นทางการผู้เสียชีวิต
ค่ะ ใช่
14 คนและรอดชีวิต 1 คนนะครับจากคดีความคืบหน้าของแอมสรารัตน์เนี่ยนะครับเหยื่อที่เป็นคนวางพิษเหยื่อจนเสียชีวิตต่อเนื่องกันมาเมื่อวานนี้การแถลงข่าวการสอบ
ค่ะ
ปากคำอะไรต่างๆเนี่ยนะครับการประชุมของหน่วยงานของตำรวจต่างๆมีความคืบหน้าต่างๆเยอะหลายเรื่องทีเดียว
ใช่ค่ะอย่างเมื่อวานนี้ทางศาลจังหวัดนครปฐมก็มีการอนุมัติหมายจับรองผู้กำกับสภ.สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะคะอดีตสามีของแอมนั่นแหละค่ะในข้อหาก็คือมี2ข้อหานะรับของโจรและในข้อหาปลอมแล้วก็ใช้เอกสารราชการปลอมนั่นเองค่ะ
ครับ ครับ
โดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่ามีคำสั่งณขณะนี้นะคะ
อืม
ก็คือให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวป้องกันเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะเข้าไปยุ่งเหยิงเกี่ยวกับเรื่องของคดีหรือเปล่า
ครับ
นะคะ
ก็อย่างที่บอกไปตอนนี้เสียชีวิตยืนยันเป็นทางการ 14 นะครับแล้วก็รอดชีวิต 1 เดี๋ยวเรามาดูว่าอะไรคือ เหตุผลที่ทำให้เขาออกหมายจับแล้วก็ในส่วนของ
ค่ะ
อดีตรองผู้กำกับซึ่งเป็นสามีของแอมเนี่ยโดนในข้อหาแบบนี้อย่างที่เห็นว่าคือเขาขับรถของผู้ตายคืออดีตสามีของแอม
ค่ะ ค่ะ
ที่อุดรธานีคือแด้นั่นเองนะ
ใช่แด้ค่ะ
ก็คือเดี๋ยวเรามาลองประมวลกันดูว่าจากการประชุมติดตามคดีต่างๆตั้งแต่เมื่อวานนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างจนถึงเวลานี้นะครับโดยศาลจังหวัดนครปฐมอนุมัติหมายจับพันตำรวจโทวิทูลรังสีพุทธาภรณ์รองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสวนผึ้งนะครับอดีตสามีของแอมนะครับในข้อหาร่วมกันยักยอกร่วมกันฉ้อโกงและใช้เอกสารราชการปลอมครับ ตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมได้คุมตัวพันตำรวจโทวิทูลซึ่งเขารับทราบข้อหาที่สภ.เมืองนครปฐมมาสอบปากคำที่สโมสรตำรวจครับ ขณะที่เมื่อวานนี้เองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ครับได้เรียกประชุมคณะทำงานคลี่คลายคดีของแอมประกอบด้วยตำรวจนครบาลตำรวจภูธรภาค 4 ตำรวจภูธรภาค 7 กองปราบปรามเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อติดตามความคืบหน้าครับโดยขณะนี้พบความเชื่อมโยงกับการเสียชีวิตของผู้เสียหาย 14 ราย รอดชีวิต 1 ราย รวมเป็น 15 ราย ปัจจุบันออกหมายจับแล้ว 14 คดีนะครับ ยังมีสงสัยอีก 2-3 คดี โดยที่ประชุมได้ลงมติให้โอนทั้ง 14 คดี ให้กองบังคับการปราบปรามดำเนินการ โดยมีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นหัวหน้าคณะทำงานครับ เพื่อให้ง่ายต่อการสืบพยานในชั้นศาล เพราะว่าคดีนั้นมีลักษณะคล้ายกันแต่หน่วยงานที่ดูแลในท้องที่ก็ยังร่วมกันทำงานอยู่ โดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับได้กำชับให้เร่งรัดการดำเนินการในทุกวันครับ
มันเป็นคดีที่ กองปราบเนี่ยก็จะคือขึ้นอยู่กับศาลอาญานะครับซึ่งทำให้ ง่ายต่อการสืบพยานสืบอะไรต่อศาลให้มันเป็นเห็นความเชื่อมโยงกันนะครับเพราะว่า บางคดีเนี่ยคือลักษณะพฤติกรรมมันเหมือนกันแต่ว่าพยานหลักฐานที่ได้มาอาจจะต่างกันแล้วก็ห้วงเวลาต่างกันนะครับบางที ประโยชน์ของคดีนี้อาจจะใช้กับอีกคดีหนึ่งแล้วก็เลยเอามา อยู่ที่ เป็น15คดีที่กองปราบไม่ได้รวมนะครับเป็นโอนอยู่แต่ทำงานร่วมกันภายใต้การกำกับดูแลของคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนในคดีที่จะออกคำสั่งนะครับร่วมกันคือว่าท่านรองผู้จัดการภาคท่านผู้การท่านรองผู้การจังหวัดนั้นนะครับ แล้วก็ผู้หัวหน้าสถานีก็พนักงานสอบสวนนั้นก็จะมาช่วยด้วยนะครับก็เป็นหลักนะครับ มาร่วมกันกับทีมงานของพนักงานสอบสวนที่ผบชก.เขาจะแต่งตั้งนะครับ เพราะว่าอำนาจของบชก.ผบชก.นี่มีอำนาจในการสอบสวนทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับช่วยกันนะครับภายใต้ การออกคำสั่งที่ผมมอบหมายให้ท่านรองสุรเชษฐ์เป็นหัวหน้าพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับ
เดี๋ยวย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับ ข้อหาที่อดีตสามีของแอมที่เป็นรองผู้กำกับเนี่ยโดน 2 ข้อหาด้วยกันนะครับ ก็คือรับของโจรและข้อหาปลอมแปลงและใช้เอกสารราชการปลอมครับ
ค่ะนอกจากนี้ที่ประชุมก็มีการวางแนวทางให้ทางพนักงานสอบสวนกองพิสูจน์หลักฐานแพทย์นิติเวชทำงานร่วมกันอย่างบูรณาการด้วยนะคะหากไปพบการตายโดยที่ไม่ทราบสาเหตุทุกหน่วยต้องเข้ามาช่วยค่ะซึ่งใน 14 คดีที่ดำเนินคดีแล้วตำรวจได้ย้อนกลับไปเก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติมทำให้มีหลักฐานประกอบในสำนวนมากขึ้นอีกทั้งการค้นหาไซยาไนด์ได้ประสานกับกรมโรงงานอย.พบแหล่งที่มาซึ่งอยู่ระหว่างการคัดแยกว่าส่วนไหนที่จะมาส่งถึงแอมบ้างโดยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ก็เชื่อมั่นนะคะบอกว่าพยานหลักฐานแน่นหนาจะเอาผิดกับผู้ต้องหาได้ค่ะ
คือเราก็ต้องมีหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น ประจักษ์พยานพยานแวดล้อมพยานทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็ทุกอย่างนะครับซึ่งณขณะนี้นะครับเราเห็นความเชื่อมโยงและเห็นปฏิปต่อเรื่องทั้งหมดแล้วเนี่ย ทางตำรวจเองก็มั่นใจนะครับเรื่องพยานหลักฐานที่จะเอาผิด ผู้ต้องหาได้แต่ว่าต้องบางอย่างก็ไม่สามารถไปบอกได้หมดนะครับที่บอกได้ทางนั้นก็จะรู้ตัวนะครับเพราะว่าเขาก็ปฏิเสธไม่ให้การอะไรเลยนะครับอันนี้ก็ขอให้ เชื่อมั่นในการทำงานร่วมกันของตำรวจในหลายฝ่ายนะครับตั้งแต่ตำรวจพื้นที่ตำรวจบชก.นะครับกองปราบแล้วก็ทางพิสูจน์หลักฐานนิติเวชนะครับช่วยกันนะครับแล้วก็มีท่านรองสุเชษฐ์เป็นหัวหน้าเนี่ยเชื่อมั่นว่า มีหลักฐานเพียงพอนะครับที่จะเอาผิดได้ครับ
ทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็บอกนะคะว่าการอนุมัติหมายจับพันตำรวจโทวิทูลเนื่องจากข้อมูลเนี่ยมีการเชื่อมโยงค่ะแต่ยังปฏิเสธไม่ทราบเรื่องของการฆาตกรรมอย่างไรก็ตามก็ขึ้นอยู่กับการสอบสวนพร้อมระบุบอกว่าแอมและทางพันตำรวจโทวิทูลแม้จะมีการหย่าร้างกันแต่ว่าทั้งสองเนี่ยยังคงใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่ได้เลิกกันจริงนะคะอันนี้ก็เป็นการสืบสวนสอบสวนจากทางตำรวจนะคะ
ครับ
ส่วนที่ไปมีสามีใหม่ก็คือแด้จุดประสงค์ของแอมก็คือต้องการทรัพย์สินค่ะนอกจากนี้ทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยังได้พูดถึงพยานคนใหม่ในคดีซึ่งเป็นภรรยาน้อยของพันตำรวจโทวิทูลด้วยซึ่งได้เรียกมาสอบปากคำนะคะเพื่อสอบถามความเชื่อมโยงในคดีเนื่องจากพบว่าทั้ง3คนเนี่ย รู้จักกันดีค่ะแล้วก็เคยเดินทางไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วยกันนะคะหลังจากที่แอมก่อเหตุแล้วเพื่อสร้างแหล่งที่อยู่ว่า ไม่ได้อยู่ในจุดที่เกิดเหตุฆาตกรรมในท้องที่ของสภ.บ้านโป่งค่ะก็คือสร้างเหตุที่อยู่แหล่งใหม่ว่าแอมไม่ได้อยู่ในจุดที่เกิดเหตุฆาตกรรมนั่นเองนะคะ
ใช่ อย่างเมื่อวานนี้ก็ให้สัมภาษณ์ว่าคือพอก่อเหตุเสร็จปุ๊บจะรีบเดินทางไปต่างจังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งเลยทันทีเพื่อเหมือนกับพรางว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในพื้นที่ขณะเกิดเหตุนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ได้อยู่ใช่ค่ะ
ฟังเสียงท่านบิ๊กโจ๊กกันครับ
สาเหตุที่เรารวบรวมพยานหลักฐานแล้วขอมัดหมายจับต่อศาลในเรื่องของรับของโจรยักยอกทรัพย์อะไรต่างๆนะครับนะวันนี้มันเป็นพยานหลักฐานที่เราพบว่ามันชัดเจนนะสามารถขอมัดหมายจับวันนี้อะไรที่ดำเนินการได้ก่อนเราต้องดำเนินการก่อนนะอย่างน้อยก็เป็นการกดดันในส่วนของตัวผู้ต้องหา อะไรครับ อย่างน้อยนะครับคนรอบข้างผู้ต้องหาเนี่ยครับยังมีอีกนะครับนะไม่ว่าจะเป็นภรรยาน้อยเขานะซึ่งภรรยาน้อยก็เดี๋ยวจะมาตอนเย็นนะก็จะต้องคือมันเป็นการกดดันทำให้คนรอบข้างเห็นนะครับว่าแม้กระทั่งตัวแอมหรือตัวเขาเนี่ยยังต้องถูกศาลออกหมายจับเลยนะครับรวมถึงเป็นการกดดันตัวเขาด้วยส่วนหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นมาตรการที่เราพยายามทำอย่างเร่งด่วนและโดยเร็ว
ก็เป็นการยืนยันจากบิ๊กโจ๊กนะครับเรื่องตัวละครใหม่ที่ขึ้นมาคือเมียน้อยเนี่ยตามภาษาบ้านๆนะครับน้อยหนาเอามาดูหลักฐานเบื้องต้นที่นำไปสู่การออกหมายจับพันตำรวจโทวิทูลอดีตสามีของแอมนะครับตำรวจนั้นพบหลักฐานว่าพันตำรวจโทวิทูลนั้น
ค่ะ ค่ะ
ขับรถของผู้ตายจากอุดรธานีเพื่อนำไปจำนำที่นครปฐมซึ่งในกรณีก็คือแด้ถูกไหมฮะที่เป็นอดีตสามีของแอมด้วยเนี่ยนะครับนำไปจากอุดรธานีไปจำนำรถที่นครปฐมนอกจากนี้พนักงานหลังจากงานที่แอมก่อเหตุนะครับในการวางยาเหยื่อแต่ละครั้งแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็จะกลับไปหาพันตำรวจโทวิทูลและก็เดินทางต่อไปต่างจังหวัดอย่างที่บอกไปเพื่ออำพรางว่าไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะโดยใช้รถยนต์ที่รับจำนำมาแล้วมีการสวมทะเบียนเดินทางไปต่างจังหวัดด้วยกันทำให้เบื้องต้นคือ
ค่ะ
รองผู้กำกับพันตำรวจโทวิทูลที่ถูกออกหมายจับเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของการใช้รถยนต์ที่สวมทะเบียนปลอมด้วยครับก็คือใช้เอกสารราชการปลอมนั่นเอง
นี่แหละค่ะ ใช่ค่ะหนึ่งในข้อหานอกจากในเรื่องของการรับของโจรนั่นเองสรุปสักนิดนึงสำหรับคดีนี้นะคะใครที่ตามกันอยู่ว่าสรุปแล้วเนี่ยมีกี่คดีด้วยกันณขณะนี้เนี่ยทั้งหมดนะคุณผู้ชมนะในส่วนของแอมเนี่ยมี15คดีค่ะ
ครับ ครับ
14 คดีนั่นเป็นกรณีการเสียชีวิตนะคะแล้วก็อีกหนึ่งคดีที่บวกเพิ่มขึ้นมากรณีการรอดชีวิตนั่นเองนะคะ